สวัสดีค่ะ อยู่กับเจนฟอร์ด คลองหลวงรุ่งเจริญพลัสอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนพามาชมนะคะ เป็นตัว Wildtrak Option นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,114,000 บาทนะคะ คันนี้เพิ่มออปชันเข้าไป แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างคันนี้อยากนำเสนอแล้วนะคะ เป็นกันชน Hamer ค่ะนี่กันชน Hamer ก็จะแข็งแรงนะคะ สวยงาม มาพร้อมกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ ที่ใส่ให้ลูกค้าไป ลูกค้าเลือกเป็นตัดสีขาวนะคะ มีคำว่า Ranger นะคะ ตรงกระโปรงหน้านะคะ มีสกู๊ปม้านะคะ สามารถเลือกได้สกู๊ปม้า สกู๊ป สัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ พามาดูข้างๆค่ะ ข้างๆก็เป็นซุ้มล้อแบบหมุดนะคะ อยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ล้อเป็นล้อขอบ 20 นะคะ ไซส์ยางอยู่ที่ 275 55 20 ค่ะ แม็กก็มีให้เลือกได้นะคะ อันนี้ออฟลึก-18 นะคะ สติกเกอร์ Wildtrak ก็ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาเองเลือกเองค่ะนี่ลายนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นลายของ Stormtrak นะคะ ลูกค้าเห็นเอามา adapt ได้ค่ะ นี่ค่ะตัวออปชันนะคะ ก็จะเพิ่ม Adaptive Cruise Control เข้าไปนะคะ กล้อง 360 องศา เบรกหลังอัตโนมัตินะคะ ราวหลังคาของ Wildtrak ก็ใช้งานได้จริงนะคะ roll bar Hamer ข้างๆมีไฟด้วยนะคะคำว่า Hamer นี่ ไฟติดด้วยนะคะ สติกเกอร์ Wildtrak นะคะ ลูกค้าก็ออกแบบเองอีกเหมือนกันนะคะ ไฟตรง roll bar Hamer ตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เวลาเราถอยหลังหรือเราเหยียบเบรกนะคะ ก็จะติดขึ้นมา กันชนหลังก็เป็นของ Hamer เช่นกันค่ะตระกูล Hamer ไฟใช้งานได้จริงนะคะ สวยงามไหมคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นการออกรถที่ฟรีชุดแต่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเจนได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถต่อเลยค่ะ